สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังอยู่ช่อง Creamalisa นะคะ แล้วก็วันนี้ครีมจะพาทุกคนเนี่ยมาอ่านหนังสือ การเป็นช่วงสอบ midterm นะคะพรุ่งนี้ครีมมีสอบ midterm แล้วก็วันนี้เนี่ยจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกับเพื่อนก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูจะได้มีไฟอ่านหนังสือกันป้าแต่ว่าตอนนี้ครีมจะไปกินข้าวที่ อี สอง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องสมุด แต่ว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนโอเคนั่นแหละปะ ก็จะคือจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเมื่อคืนนอนตีห้าแล้วก็ตื่นเก้าโมงแล้วตอนนี้ก็สิบโมงบรรยากาศ อี สอง วันหยุดตอนเช้า
These little songs make me glad to call you mine. And you have got my
น่ากินมาก คือข้าว อี สอง มันอร่อยจริงๆนะ เพราะว่ากินอยู่ที่เดียว แปลกๆปะ ร้านแรกคืออร่อยมาก ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อน ไก่ไม่ร้อน ข้าวไม่ร้อน เพราะว่าอร่อยอยู่ มากินได้นะสี่สิบบาทเองอืม เดี๋ยวเราจะทำแลบเพื่อนกิน
เฉียบเหรอคะ
คิมจะนั่งรถรอรถเจมแล้วก็ไปเอ็มไปเซเว่นไปซื้อเปปทีนกัน อะไรอ่ะ งง ถ้ามาฝั่งนี้ไหมเมื่อกี้เห็นมีรถไปคันนึง คนเงียบมาก
Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters in your
รอตรงนี้ เชี่ย จะจอดทุกป้ายที่มีอันนี้นะ แล้วก็
don't need any effort
ถ้าคนเยอะก็แนะนำให้บอกเพราะบางทีก็งงๆว่าเขาจะจอดไหม เหมือนกัน
We always have fun throughout the day. I do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens.
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เพราะว่าซื้อบ่อยมาก
In love, I don't know what I would do without you,
ทุกคน
because all I need
เริ่มเลยเหรอ ชื่ออะไรไม่รู้
is you. Make me fly.
ทุกคนก็คือนี่ เราก็คือจองห้องไว้แล้วนะคะ ผ่านเว็บไซต์แล้วก็ โอเคไปอีกชั้นหนึ่ง <laughs> แล้วก็เนี้ยเขาก็จะให้ปากกาไว้บอร์ดกับกุญแจห้องมา จองเป็นห้องเล็กนะห้องเจ็ดเพราะว่าช่วงนี้สอบแล้วก็เต็มไวมาก
ขอฟอนต์ขนาดเดียวกันนะคะ
ไม่ทำหรอก กูว่ามันทำนะ นี่คือสมาชิกครบแล้ว
คิด คิดว่าเป็น iPad
ไปเลย
คือจะจิ้มตรงนี้ เดี๋ยวนะจะเห็นไหม
If we were to go our separate ways,
'Cause with you I feel at home.
who knows how far we go? Don't
Don't you know that all that I need is your body next to me on rainy days? Just need your company, don't need too much, just your simple love and it's everything. Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie.
ตอนนี้ครีมติวเสร็จแล้วเราก็หิวข้าวมากเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวอีสองเหมือนเดิม เพราะว่าข้าวอีสองอร่อย แล้วเมื่อกี้คือบอกเลยว่านั่งติวอยู่ดีๆท้องคือร้องดังมาก งง ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถเจมที่ดีหนึ่งไปอีสองกัน แล้วเดี๋ยว ไปเจอกันที่ห้องเดี๋ยวมีอ่านหนังสือต่ออีกนิดหนึ่งตอนดึกๆอะไรเงี้ย
These little songs
มันไม่ไหวแล้ว
make me glad
ที่อีสองเขามีมินิอีสองนะทุกคนเดี๋ยวคิมจะพาเข้าไปดู
and you
อันนี้ตะกร้า
got my head in the clouds. Oh.
One, two, three.
All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much, just your simple love and it's
นี่คิมสั่งลาเต้ไปที่ร้านคลับเฮาส์ข้างล่างอ่ะหอข้างล่างอันนี้หกสิบบาท อร่อยมาก
So I don't need too much, just your simple love and it's everything. Hey, hey. Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need, all I need is you. Make me fly to the clouds. One, Two, three.
All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple loving, it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple loving is everything. Can't imagine living life alone.
If we were to go our separate ways,
ต้องขอโทษทุกคนด้วยถ้าคลิปนี้เวลามันแบบไม่ได้ต่อเนื่องกันขนาดนั้นนะคะ แล้วก็คือจะบอกว่าคลิปนี้ที่คิมถ่ายเนี่ยมันไม่ใช่ week ก่อนสอบแล้วเพื่อจะเตรียมตัวไปสอบนะ มันเป็นช่วง week สอบแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยคิมได้อ่านหนังสือทุกวันเลย และก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าอยากโฟกัสกับมันจริงๆ แต่ว่าณปัจจุบันอะคือแบบสมมติพรุ่งนี้ไปสอบวันนี้คิมก็จะอ่านทวนเนื้อหาที่คิมต้องไปสอบ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะมันก็ได้มีการทำความเข้าใจมาแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าทวนเนื้อหาเพื่อที่จะเอาไปสอบพรุ่งนี้อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคิมจะบอกว่าขนาดคิมอ่านหนังสือแบบทุกวันแล้ว มันก็ยังบางวิชามันก็ยังแบบไม่ได้อ่าน เพราะอ่านไม่ทันจริงๆ คือเทอมนี้คิมเรียนกฎหมายห้าตัวนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวเป็นเป็นของแบบต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือที่สอบไปวันนี้เมื่อตอนห้าโมงนะคะ และคือจะบอกว่าช่วงที่ก่อนหน้านี้คิมอ่านหนังสือแล้วคิมไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะคิมอยากจะโฟกัสใช่ไหม และคิมจะมาแชร์ว่าคิมอะแบ่งเวลาการอ่านหนังสือยังไง ซึ่งถ้าทุกคนมีเอ่อการอ่านหนังสือตารางของทุกคนก็สามารถแชร์กับคิมได้ เพราะคิมก็ไม่เคยไม่เคยที่จะลองทำวิธีนี้ในการสอบดู และเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคะแนนมันดีคลิปนี้จะได้ลง แต่ถ้าคะแนนมันไม่ดีก็คือไม่ถ่ายแล้วดีกว่า <laughs> เพราะไม่รู้ว่าแบบเออเอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่า ค่ะ ก็คือกลับมาอ่านเนื้อหาที่เรียนในวันนั้น แต่ในวันนั้นบางครั้งมันก็จะมีวันที่เรียนหลายวิชา เช่นวันอังคารคิมเรียนคิมเรียนสามวิชาอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบ่งไปอ่านเสาร์อาทิตย์ แต่ว่ามันก็ <laughs> มันแล้วพอแบบคิมทำแบบเนี้ยไปได้ประมาณสองวีคอะมันจะมีอีก มันจะมีวิชาที่เขาเริ่มเก็บคะแนนด้วยการสอบ คิมก็เลยเอาเวลาตรงที่อ่านทวนในทุกๆวัน ไปอ่านเพื่อสอบวิชานั้นเต็มๆเลย ไม่ได้กลับมาทวนอะไรเลย ทีนี้พอมันไม่ได้กลับมาทวนวิชาอื่น มันไปโฟกัสอยู่แค่วิชานี้วิชาเดียว วิชาอื่นของคิมมัน มันไม่ได้คืบหน้า แล้วคิมก็ไม่ได้แบบมีโฟกัสในการเรียนวิชาอื่นขนาดนั้น เพราะว่าห่วงเรื่องการสอบของอีกวิชาหนึ่ง
ครีมก็เลยไม่ได้อ่านวิชาอื่นนะคะ แล้วหลังจากสอบวิชานี้เสร็จครีมก็โอเค ครีมก็มาอ่านภายในหนึ่งเดือนก่อนสอบครีมก็เริ่มอ่านทุกวิชาทุกวิชาทำความเข้าใจ และซึ่งเทคนิคการอ่านของครีมก็คืออ่าน ถ้าสมมติมีหนังสือ ก็อ่านในหนังสือไปก่อน อ่านเป็นมาตรานะ สมมติมาตรานี้ โจทย์ตัวบท แล้วก็อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จก็ทำสรุป มันจะทำให้สำหรับครีมนะ ครีมเป็นคนที่ต้องจดสรุป เพราะมันจะทำให้ วันหนึ่งถ้ามันต้องอ่านวิชาอื่นเพิ่มขึ้น มันจะลืมวิชาที่เราอ่านก่อนหน้า คือมันไม่ได้จำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราเราจดสรุปเงี้ย แล้วพอพรุ่งนี้มันมีสอบ เราก็แค่ทวนตัวบท แล้วก็กลับไปอ่านสรุป อย่างนี้มันก็จะเข้าใจ ครีมเป็นคนที่ความจำไม่ได้ดีมาก ไม่ไม่สามารถที่จะอ่านแค่สองสามวันแล้วไปสอบได้ ครีมต้องอ่านใช้เวลานานมากๆ แล้วคะแนนก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วย ค่ะ แล้วพอเราได้อ่านทุกวิชาแบบก่อนมาแล้ว แต่มันก็จะมีบางวิชาที่เราอ่านไม่ทัน เพราะเวลามันก็จำกัด แล้วมันก็เรียนแบบเพิ่งมันเรียนเสร็จปุ๊บแล้วมันสอบเลย มันไม่ได้มี study break หรืออะไรใช่ไหม ครีมก็เลยใช้แบบสมมุติวันเนี้ยมันมันสอบตอนเย็นตอนห้าโมง มันว่างแบบเกือบทั้งวันเลย แล้วก็มีหลังสอบตอนกลางคืนอย่างเงี้ย ครีมก็อ่านวิชาที่ เอ่อสมมุติพรุ่งนี้ครีมสอบนี่นะคะ แต่ว่าครีมก็จะอ่านซับ อ่านมหาชน แล้วก่อนนอนครีมก็จะอ่านนี่ เนื่องจากตอนเช้าอย่างเงี้ยครีมก็จะอ่านวิชาที่ยังไม่ได้เริ่มอ่านไปก่อนแบบทำสรุปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วพอก่อนนอนครีมก็อ่านนี่เพื่อให้พรุ่งนี้เช้า เพื่อให้พรุ่งนี้ที่ไปสอบอ่ะมันยังมีอะไรเกี่ยวกับนี่ไปสอบอยู่ แต่ซึ่งการทำแบบนี้ครีมไม่แน่ใจว่ามันดีไหม เพราะว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสวิชาที่ต้องสอบพรุ่งนี้แบบเต็มๆ คือเราไม่ได้มีความรู้แน่น เพื่อที่จะไปสอบแต่ละวิชาให้เรามั่นใจ แต่การเฉลี่ยอ่านแบบนี้มันจะทำให้เรามีความรู้ทุกวิชาแบบไปเท่าๆกัน ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้ลงแสดงว่าวิธีนี้มัน work ลองไปทำตามกันได้ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้คืนนี้คิมจะมีอ่านแบบตามตัวบทแล้วก็ฝึกทำข้อสอบนี่ที่ต้องสอบพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวคืนนี้คิมจะอ่านตัวบทนี่แล้วก็ฝึกทำข้อสอบอีกแบบไม่กี่ข้อหรอกแล้วก็จะนอนเลย เพื่อที่จะไปสอบพรุ่งนี้มันจะได้มีความรู้เกี่ยวกับนี่ใช่ไหม อืม แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูบรรยากาศวันสอบพรุ่งนี้ด้วย โอเคปะ
All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything.
Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we
ทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่หน้าห้องสอบแล้วค่ะเสียงดังมากเราจะมาถามเพื่อนว่าเพื่อนแบบ เป็นยังไงกับวิชานี้คือแบบพิธีกรว่า
สุด
ยากมากเวียนหัวมาก
ไม่ไหวก็ไป
จริง มาเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าห้องสอบกันแล้วนะ สู้ๆสู้ๆสู้ๆไหมมึง โอเคไปแล้วบายก็คือสอบเสร็จแล้วนะรีวิวการสอบครั้งนี้ ทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> คิมคิดว่า ต่อให้คะแนนออกมายังไงอ่ะ ก็จะไม่ถอนเว้ยปล่อย F
ถอนค่ะ
ไม่ถอนค่ะทีมไม่ถอน
คิดถอนค่ะ
<laughs> โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ถือว่าเป็นเพื่อนอ่านหนังสือแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินกัด ทาดา ไปละ
The simple joy of hearing your voice every morning.